อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจคลิกที่ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ ตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกล่าสุดลิเวอร์พูลจ่อแชมป์แมนยูลุ้นท็อปโฟร์เดือด สรุปตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษล่าสุดหงแดงลิเวอร์พูลจ่อคว้าแชมป์เต็มทีส่วนแมนยูไนเต็ดมีลุ้นท็อปโฟร์ดูเดือด หลังจบการแข่งขันเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาผลปรากฏว่าหงแดงลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะบอร์นมัธไป 2-1 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาทำให้เก็บเพิ่มเป็น 82 คะแนนไก่คว้าแชมป์เต็มทีแล้วเนื่องจากรองจ่าฝูงอย่างแมนซิตี้พลาดท่าบุกไปพ่ายแมนยูไนเต็ด0-2 ทำให้เรือใบสีฟ้ามีแต้มตามหลังลิเวอร์พูล 25 คะแนนดังนั้นหงแดงขอแค่ชนะอีก 2 นัดจาก 9 นัดที่เหลือก็จะการันตีแชมป์ทันทีส่วนการลุ้นท็อปโฟร์ยังดุเดือดต่อเนื่องเมื่อสิงโตน้ำเงินครามเชลซีที่ลงแข่งคู่แรกวันอาทิตย์ถล่มเอเวอร์ตันไป 4-0 ทำให้มีเพิ่มเป็น 48 คะแนนยึดอันดับ 4 ต่อไปแต่พวกเขาจะประมาทไม่ได้เพราะปีศาจแดงที่ลงแข่งขันในคู่ถัดมาก็เปิดบ้านเอาชนะแมนซิตี้ได้สำเร็จเช่นกันทำให้ยูไนเต็ดขยับขึ้นจากอันดับ 7 ตามมาอันดับ 5 ตามหลังเชลซีอยู่แค่ 3 คะแนนเท่านั้น โดยตารางคะแนนของพรีเมียร์ลีกมีดังนี้อันดับ 1 ลิเวอร์พูล 82 คะแนนอันดับ 2 แมนเชสเตอร์ซิตี้ 57 คะแนนอันดับ 3 เลสเตอร์ซิตี้ 50 คะแนนอันดับ 4 เชลซี 48 คะแนนอันดับ 5 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 45 คะแนนอันดับ 6 วูฟแฮมป์ตัน 43 คะแนนอันดับ 7 เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 43 คะแนนอันดับ 8 ท็อตแนมฮอสเปอร์ 41 คะแนน อันดับ 9 อาร์เซนอล 40 คะแนนอันดับ 10 เบิร์นลีย์ 39 คะแนนอันดับ 11 คริสตัลพาเลซ 39 คะแนนอันดับ 12 เอเวอร์ตัน 37 คะแนนอันดับ 13 นิวคาสเซิลยูไนเต็ด 35 คะแนนอันดับ 14 เซาท์แฮมป์ตัน 34 คะแนนอันดับ 15 ไบรตัน 29 คะแนนอันดับ 16 เวสต์แฮม 27 คะแนนอันดับ 17 วัตฟอร์ด 27 คะแนน อันดับ 18 บอร์นมัธ 27 คะแนน อันดับ 19 แอสตันวิลล่า 25 คะแนนและอันดับสุดท้ายนอริชซิตี้ 21 คะแนน นักฟุตบอลย้ายทีมแล้วทำไมฟอร์มห่วย ด้วยความที่กีฬาฟุตบอลเป็นกีฬายอดฮิตทำให้เกิดเป็นธุรกิจหนึ่งที่มีเงินหมุนเวียนอยู่จำนวนมากทั้งจากการขายตั๋วสปอนเซอร์หรือค่าลิขสิทธิ์ต่างๆส่งผลให้นักฟุตบอลฝีเท้าดีมีค่าตัวในการย้ายทีมและค่าเหนื่อยต่อสัปดาห์พุ่งสูงขึ้นตามกลไกของตลาด และการโก่งราคาของเอเย่นส่วนตัวด้วยราคาที่แพงหูฉี่ย่อมเป็นที่คาดหวังของแฟนบอลแต่เหตุใดเล่าเมื่อย้ายทีมและผลงานการเล่นถึงไม่สมราคาคุย คนแรกที่จะรับผิดชอบคงจะเป็นโค้ชที่ไม่รู้วิธีใช้นักเตะไม่รู้จะให้เล่นแบบไหนยืนตำแหน่งไหนวิ่งอย่างไรเกมรุกรับต้องทำยังไงเปรียบง่ายๆเหมือนคุณซื้อสมาร์ทโฟนมา1เครื่องแต่แค่ใช้โทรเข้าออกเล่นไลน์ไม่เป็นโหลดแอปยังไงก็ไม่ถูกทำให้ไม่สามารถดึงศักยภาพของสิ่งเหล่านั้นออกมาได้อย่างคุ้มค่า หรืออาจจะเป็นที่การปรับตัวของนักฟุตบอลเอง เพราะรูปแบบการเล่นของแต่ละลีก หรือแม้แต่การเล่นของทีมก็แตกต่างกันไป เช่นทีมเก่าเล่นบอลโยนยาวใช้บอลโด่ง แต่ทีมใหม่ใช้การเล่นแบบสั้น จังหวะบอลเร็ว ฉะนั้นนักฟุตบอลก็จะต้องใช้เวลาในการปรับตัวให้เข้ากับระบบการเล่นของทีมใหม่ รวมถึงปรับตัวเข้าหาเพื่อนร่วมทีม คิดง่ายๆ เหมือนเราย้ายโรงเรียนไปเจอเพื่อนใหม่นั่นแหละ แต่ละคนคงใช้เวลาไม่เท่ากัน หรือบางคนปรับตัวไม่ได้เลยก็มี ของสำคัญอีกประการที่ทำให้นักฟุตบอลผลงานย่ำแย่ก็คืออาการบาดเจ็บ เนื่องจากฟุตบอลเป็นกีฬาที่ต้องปะทะกันตลอด จึงเสี่ยงที่จะเกิดอาการบาดเจ็บได้ง่าย หากเราสังเกตดีๆ บางคนเจ็บหนักถึงขั้นขาหัก แต่หลังรับการรักษาแล้วหายดีก็กลับมาเฉิดฉายได้สบาย แต่กลับกันอาการเจ็บเล็กๆน้อยๆแต่เจ็บนานไม่หายสักที เป็นเรื่องกวนใจนักเตะอยู่ตลอด ทำให้หลายคนถึงขั้นยุติบทบาทนักฟุตบอลก่อนวัยอันควร ส่วนเหตุผลสุดท้ายที่พอจะคิดได้ก็คือเซินเจิ้นก๊อปปี้เกรดเอเรียกได้ว่าเป็นความดวงดีก็ได้ เช่นกองหน้าบางคนสามารถยิงประตูติดต่อกันได้10ประตู สื่อต่างๆก็ประโคมข่าวจนดังเป็นพลุแตก ค่าตัวพุ่งทะลุเพดาน แต่พอได้ย้ายทีมแล้วก็ทำไม่ได้เหมือนเดิม เรียกว่าที่เล่นดีนั้น เป็นความฟลุกล้วนๆ ก่อนเป็นของปลอมทำเหมือนไปเฉยเลย ปัญหานี้ก็คงโทษไปที่แมวมองที่ดันตาถั่วไปเลือกมา สุดท้ายแล้วนักเตะคนไหนผลงานดีผลงานแย่ไม่คุ้มค่าจ้าง ก็นึกๆดูกันเอาเอง ภาพประกอบไม่เกี่ยว